สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า ถ้าเราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเรานึกถึงอะไรกันบ้างครับ แน่นอนแหละผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนอาจจะต้องนึกถึงอาหารญี่ปุ่น หรือว่าอาจจะนึกถึงซามูไร หรือว่าอาจจะนึกถึงหนังผู้ใหญ่ แต่ทว่ามีหนึ่งอย่างเนี่ยที่มันต้องเด้งมาเหมือนกันเหรอวะ แล้วมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศญี่ปุ่นด้วย นั่นก็คือการ์ตูนของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมังงะที่เอาไว้อ่านเป็นหนังสือการ์ตูนเนี่ย หรือว่าจะเป็นอนิเมะเองก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นหน้าเป็นตาของญี่ปุ่นเลยถูกไหม แล้วการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศมาอย่างยาวนานมากๆ หลายทศวรรษ หลายสิบปี สามสิบสี่สิบ ปีเลย มีตั้งแต่เรื่องแบบเบอร์เซิร์ก เคนชิโร่หมัดเทพดาวเหนือ เซนเซย่าเอง หรือว่าจะเป็นยูกิโดเรมอน ดราก้อนบอล โปเกมอน ดิจิมอน แม่งพูดได้ไม่รู้จบปะถูกไหมจนยาวมาถึงยุคปัจจุบันเองเนี่ยวันพีซก็ยังคงอยู่จูจุสึไคเซนหรือว่าย้อนกลับไปหน่อยเนี่ยยุคทรินิตี้อ่ะวันพีซบลีชเทพมรณะ แล้วก็นารูโตะอย่างเงี้ยมันก็โด่งดังไปทั่วโลกจริงๆเลยครับ แต่ท่านผู้ชมถ้าใครติดตามอนิเมะหรือว่าถ้าใครติดตามมังงะเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามังงะยุคใหม่ๆของญี่ปุ่นเนี่ยมันดูจะพากันไปที่ธีมธีมเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือธีมต่างโลกนั่นเอง แน่นอนเราถามว่าเราเรื่องอื่นๆไม่ต่างโลกหรือไงว่าโลกวันพีซมันไม่ต่างโลกหรือไงกัน คือมันไม่ได้เป็นต่างโลกแบบนั้นครับ เราเข้าใจแหละว่าการ์ตูนเนี่ยมันสร้างอยู่ในโลกแฟนตาซีอยู่แล้ว บางอันอาจจะสร้างขึ้นมาในโลกที่ set up คล้ายๆโลกแห่งความจริงหน่อย บางอันก็ไปโลกอดีตบ้างโลกอนาคตโลกจินตนาการกันดงกันดั้มอะไรเต็มไปหมด แต่ต่างโลกเนี่ยนะครับผมดูจะเป็นโลกแบบเฉพาะที่เรื่องต่างโลกทุกเรื่องอ่ะมันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับนั่นก็คือดินแดนอารมณ์แบบยุคอัศวินฆ่ามังกรมีออร์คอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับผมโดยการจะไปต่างโลกเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องเนี่ยมันเปิดมา set up อยู่ในต่างโลกเลยไอ้เรื่องประเภทนี้เองเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเรื่องที่ว่าตัวเอกของเรื่องเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่ในโลกปัจจุบันครับ แล้วพวกเขาก็ตายไปนะครับผมมีหลากหลายมากตั้งแต่เรื่องที่มันไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเนี่ย เรื่องที่แบบเน้นฮาเลย เรื่องที่เอาคนที่แบบห่วยแตกในชีวิตจริงไปอยู่ต่างโลกอะไรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับผมก็คือเป็นหนัง category เนี้ยก็คือคนจากโลกความจริงตายไปแล้วไปต่างโลก มีตั้งแต่แบบปกติยันไปหื่นๆยันไปแบบ dark dark โหดร้ายโหดร้ายมีหมดเลยนะครับผมซึ่งเรื่องราวนี้เองเนี่ยก็สนุกดีนะครับ อย่างผมเนี่ยก็เคยดูอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเกิดใหม่เป็นสลามนั่นเองครับริมูรุก็รู้สึกว่าเออดูก็สนุกดีนะครับผมแต่ผมเนี่ยอ่านไปเรื่อยๆครับก็ไปเจอกับการพูดถึงเรื่องราวนี้แหละแล้วก็เป็นการพูดถึงที่ค่อนข้างจะซีเรียสด้วยว่าทำไม หลังๆเองเนี่ยประเทศญี่ปุ่นนะเขาถึงมีแต่อนิเมะสไตล์นี้แล้วมันก็โด่งดังมากๆนะครับฟังดูแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นธีมที่ผู้คนนิยมไงผู้คนก็เลยอยากจะดูมันกันดูแล้วรู้สึกสนุกไปกับมันได้ง่ายอะไรแบบนี้ครับแบบเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเราตายไปจากชีวิตห่วยๆเนี่ยแล้วไปเกิดใหม่มีพลังเวทมนต์บ้างไปในโลกที่ความสวยความงามกลับตาลปัตรกันกลายเป็นว่าคนน่าเกลียดเนี่ยจากโลกแห่งความจริงอ่ะเฮ้ยเป็นคนน่าเกลียดในสังคมไปอยู่ในโลกนั้นกลายเป็นคนฮอตเฉยเลยสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนบางอย่างเกี่ยวกับสังคมในญี่ปุ่นมาได้ครับนั่นก็คือความสิ้นหวังของผู้คนมันเป็นเรื่องที่ dark มากๆเลยนะเพราะว่าการมีชีวิตอยู่แบบไม่มีความหวังเนี่ยเป็นเหมือนหุ่นยนต์ทำงานไปวันๆมองไม่เห็นอนาคตอ่ะมันสิ้นหวังมากๆจริงและสิ่งนี้มันสะท้อนออกมาได้เลยว่าคนญี่ปุ่นจำนวนมากเนี่ยกำลังเป็นแบบนั้นอยู่และผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนญี่ปุ่นจำนวนมากอ่ะมันก็อาจจะถูกนะครับแต่มันไม่ได้ถูกทั้งหมดไงมันต้องบอกเลยว่าเทรนด์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นแต่มันเป็นทั่วโลกเลยครับสำหรับคนวัยทำงานยุคนี้เนี่ยที่โอกาสลืมตาอ้าปากก็ยากเหลือเกินนะพวกเขาเริ่มที่จะหมดหวังแล้วก็มีเทรนด์เหล่านี้ที่ผู้คนเลิกทำงานแล้วเลิกแข่งขันแล้วเลิกอยากจะ มักใหญ่ใฝ่สูงเลิกอยากจะประสบความสำเร็จเลิกอยากที่จะได้เงินเยอะๆแล้วเพราะว่าพวกเขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของพวกเขาตรงนี้เองเนี่ยสะท้อนให้เห็นออกมาผ่านทางค่านิยมอื่นๆอย่างเช่นการ์ตูนด้วยเหมือนกันครับเนื้อเรื่องมันเจาะจงเลยถูกไหมเป็นคนที่ชีวิตห่วยแตกมากๆเนี่ยตายไปเกิดมาใหม่กลายเป็นฮีโร่ในต่างโลกคือมันทำให้คนเนี่ยหลุดจากโลกความเป็นจริงไปแล้วแบบคนไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้เหลือเกินรู้สึกว่าโลกนี้มันเป็นนรกเหลือเกินเนี่ยขอไปอยู่ในต่างโลกดีกว่าแล้ววิธีการหนีไปต่างโลกของพวกเขาเนี่ยก็คือการอ่านการ์ตูนเหล่านี้เนี่ยแหละครับพวกเขาไม่ได้แค่อ่านเฉยๆแต่ด้วยความที่หลายๆคนเนี่ยตัวเอกที่ตายไปอ่ะตัวเอกที่อยู่ในเรื่องอ่ะมันมีชีวิตตรงกับคนเหล่านั้นคนที่เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องไม่ออกไปไหนเลยคนเหล่านี้ก็มีอยู่ในญี่ปุ่นจำนวนมากครับพวกเขาไม่มีสังคมไม่ได้มีใครเลยเอาแต่อ่านการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมอยู่ในห้องซึ่งเราไม่ได้บอกว่านั่นเป็นวิธีที่ไม่ไม่ดีอะไรนะมันแล้วแต่คนจะมองถูกไหมเขาอาจจะมีความสุขแบบนั้นก็ได้แต่เราพูดกันตามจริงนะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขกับไลฟ์สไตล์แบบนั้นบางทีเนี่ยหลายๆคนต้องใช้ชีวิตแบบนั้นนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นพวกเขานั้นไม่ได้อยากจะอยู่แบบนั้นแต่พวกเขามองไม่เห็นทางอื่นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพวกเขาอยู่กับความสบายแบบนี้ก็ได้นะครับผมชีวิตไม่ต้องไปหวังอะไรมากหรือพูดง่ายๆก็เป็นเหมือนคนหมดหวังในชีวิตที่มีชีวิตไปวันๆนั่นแหละก็อยู่กับการ์ตูนเหล่านี้ไปเป็นความสุขในแต่ละวันไปนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาได้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยเนาะเพราะหากเราไปดูตัวเอกเนี่ยมีหมดเลยนะครับผมทุกรูปแบบถ้าคุณไม่เคยอ่านคุณลองไปหาอ่านดูมันจะมีแบบเวอร์ชันปกติเนี่ยที่มันไม่ได้ dark อะไรมากมายอาจจะเป็นคนธรรมดาเฉยๆแล้วก็ตายไปเกิดใหม่อ่าอันนี้ก็ทั่วไปนะครับแต่มันจะมีแบบ dark dark เลยเช่นแบบเป็นตะลุงหืนอย่างเงี้ยไปเกิดอีกโลกนึงเป็นคนที่หน้าตาไม่ดี แล้วก็ไปเกิดอีกโลกหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าโลกนั้นกลับตาลปัตรอะแบบเฮ้ยทุกคนในโลกนั้นหน้าตาดีหมดเลยอะไรแบบเนี้ยกลายมีไอ้นี่อะหน้าตาไม่ดีอยู่คนเดียวแล้วมันเลยฮอตขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยนะครับผมหรือว่าแบบโลกที่แบบเฮ้ยคนไม่ชอบคนน่าเกลียดอะไรแบบเนี้ยคือมันเหมือนจงใจ เอามาเล่นกับประเด็นเหล่านี้ของปมในใจของผู้คนอ่ะมันไม่ได้แต่งมาเพื่อความตลกอ่ะคือแน่นอนแหละส่วนหนึ่งเราอ่านดูมันก็ดูตลกดีแต่ถ้าเรามองมาจริงๆเนี่ยเรื่องราวเหล่านั้นอ่ะมันไม่ได้แต่งมาเล่นๆแต่งมามั่วๆแต่มันมี target แบบชัดเจนนะครับว่าคนแต่งเนี่ยต้องการจะเจาะคนแบบไหนต้องการจะให้ผู้อ่านเป็นใครนะครับมันออกมาได้ชัดเจนมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่าเทรนด์การ์ตูนเหล่านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกหรอกว่ามันเป็นยังไงแล้วมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปยังไงเพราะผมคิดว่าเทรนด์ของการ์ตูนเองอ่ะมันก็สะท้อนผ่านออกมาผ่านพฤติกรรมของคนในสังคมนั่นแหละเพราะว่าเราจะวาดการ์ตูนออกมาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าใครจะเป็นคนอ่านถูกไหมอย่างสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปอ่ะยุคนารูโตะยุคบลีชยุคแบบ วันพีซอย่างเงี้ยการเดินทางของพระเอกใช้เวลายาวนานมากๆแต่ในการ์ตูนยุคใหม่เนี่ยคนแบบเฮ้ยสมาธิสั้นลงหรือขี้เกียจอ่านอะไรยาวๆแล้วเราก็มักจะเห็นการ์ตูนที่เอ้ยพระเอกเกิดมาแม่งไม่กี่ตอนมึงเก่งเทพเลยแล้วก็ตบตัวร้ายง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็อาจจะสะท้อนออกมาเป็นค่านิยมของสังคมในแต่ละยุคแต่ละยุคอะไรไปแต่เรื่องที่เราจะสื่อในวันนี้ก็คือการ์ตูนไอธีมต่างโลกของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้ทำมาแค่ความสนุกอย่างเดียวแต่มันเลือกกลุ่มผู้อ่านด้วยและกลุ่มผู้อ่านเหล่านั้นเนี่ยมันเจาะลงไปแล้วสะท้อนขึ้นมาถึงความดำมืดในสังคมของญี่ปุ่นถึงความหมดหวังของผู้คนนะครับผมที่สุดท้ายแล้วพวกเขาเลือกที่จะอยู่ในโลกแห่งการ์ตูนด้วยการอ่านมันด้วยการเสพมันอย่างเดียวเลยจนชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเรียกได้ว่าหลายๆคนบอกว่าสภาวะแบบนี้เป็นสภาวะแบบสิ้นยินดีอ่ะก็คือแบบใช้ชีวิตเหมือนตายซากไปไม่ได้มีความยินดีไม่ได้มีความปลื้มปิติไม่ได้มีความแบบรู้สึกถึงความหมายในชีวิตแค่อยู่รอวันตายไปนะครับผมคือตัวเองไม่ได้อยากฆ่าตัวตายอ่ะแต่ก็แบบ ยังไม่ได้แบบมีแรงใจจะใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นะนี่ผมก็อ่านมาจากหลากหลายความคิดเห็นแล้วก็เอามารวมๆกันนะครับผมหลายๆคนคิดว่ามันตรงไม่ตรงยังไงเนี่ยอันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ดูจะซีเรียสเลยแล้วหลายๆคนก็อาจจะเห็นถึงมันแต่อาจจะไม่ได้มาสนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรมันก็เลยลองหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไง ทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ